สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มันอายุ 6 เดือนพี่น้องครับ 6 เดือนนะครับ คลิปนี้ พามาเบิ่งว่า 6 เดือนเนี่ยการดูแลที่สมบูรณ์ดีถือว่าในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ายัง บ่ถึงกับ 100% กับระบบที่ผมเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มัน 6 เดือนเนี่ย ผมลงทุนงบบำรุงไปอยู่550 บาทนะครับ550 บาทต่อไร่นะครับ550 บาทต่อไร่งบบำรุง นะครับ แล้วก็ไม่ได้ประสิทธิภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าแปลงนี้ผมมากู้พี่น้องครับ ผมมากู้นะครับ กู้กะว่าจะปลูกใหม่นะครับ เพราะว่า ผมจะเอาพันธุ์มันไปปลูกอยู่ในนาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้ว ก็เลยว่าจะเอาพันธุ์มันไปปลูกในนาพอดีกับ แปลงนี้ เป็นแปลงเป้า 7-8 ตันต่อไร่แล้วครับ แต่ว่าผมว่าสิ ก็เลยว่าสิมาเอาออกไปกู้ปลูกใหม่พี่น้องครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเป้า 7-8 ตันต่อไร่ของผมนั่นมันเป็นมันผสมหลายโพดนะครับ ถึงผมก็หาพันธุ์มันพร้อมที่สิเอาไปปลูกอยู่ในนาเนาะพี่น้องเนาะก็เลยตัดสินใจ ปลูกใหม่ซะเนาะพี่น้องเนาะกำลังปลูกได้เพราะว่าดินกำลังดีๆเลยนะครับ ดินกำลังดีผมก็เลยว่าจะปลูกใหม่ นะครับ แล้วก็ มันเป็นมันผสมกันหลายนะครับ แล้วก็ในระยะปลูกก็ปลูกในระยะที่น้อยนึงที่ไปน้อยนึง เป้า 7-8 ตันต่อไร่ก็อาจจะถึงอยู่พี่น้องครับ แต่ว่า ถ้าแม่นจงไว้อีกจาก4 ถึง 5 เดือน เพราะว่าตอนนี้ 6 เดือนเต็มเป๊ะเลยมื้อนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน ผมปลูกวันที่ 17 พฤษภานะครับผม ครับก็บ่เป็นหยังเพราะว่าคลิปนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งหัวมันอายุ 6 เดือนนะครับ หัวมันอายุ 6 เดือนจำเป็นต้องกู้เพราะว่าที่เอาพันธุ์มันแล้วก็เลย เอ๊ะบ่ต้องไปซื้อพันธุ์เขาหรอกมันก็แพงแล้วก็เพราะว่าหยังเพราะว่า พันธุ์เราก็มีแล้วก็ บวกกับอยากปลูกใหม่พร้อมเพราะว่ามันถี่ แล้วก็มันผสมกันมั่วนะครับ นี่ผมมาตัดแล้วเด้นะครับเนี่ย เห็นบ่ที่ผมตัดเป็นเวิ้งออกไปนี่คือเลือกพันธุ์ออกจากกันนะครับ เนี่ย เลือกพันธุ์ออกจากกันนะเป็นมะยอมมะยำอยู่นะครับ เลือกพันธุ์ออกจากกัน พันธุ์มันผสมกันพี่น้องครับ แล้วมันเฮ็ดให้ ที่เอาไปปลูกไว้เป็นสาวคนละสาวกันเลยนะครับ นี่ผมอยากเบิ่งว่า มันอายุ 6 เดือนเนี่ย นะครับคลิปนี้ผมจะพามาเบิ่งตัวนี้เป็นแขกดำนะครับ แขกดำ6 เดือนนะครับ แขกดำ6 เดือนนี่ นะครับ ว่า 6 เดือนที่ดูแลอยู่ประมาณนี้เนี่ย เขาสิได้ประมาณเท่าใด ถ้าว่าลักษณะต้นเหง้าประมาณนี้ 6 เดือนนะครับ ว่าเขาสิมีน้ำหนักเท่าใดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเนี่ย สำหรับโครงสร้างของต้นนี้ดี ดีคักนะครับ ดีมากเลยนะครับ รูปทรงของหัวก็ดี เป็นวีออกไปว่ะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามันสิประมาณเท่าใดนะครับ เดี๋ยวผมดึงขึ้นก่อน นี่ครับ ก็ดึงขึ้นแล้วพี่น้องครับ ดึงขึ้นมา ผมกะว่าประมาณ 5 โลครับ โอ้โห เบิ่งหวีพี่น้อง หวีสุดยอดเลยครับ 6 เดือนนะครับเนี่ย 6 เดือนนะครับ พี่น้องครับ โอ้โห เบิ่งดูว่าสิจักโลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ศูนย์ เลยมาขีดมิลหนึ่งนะครับ บ่เลยแล้ว โอเคครับ 3 กิโล โอ้โห สิ 6 โลพี่น้อง 6 โลครับ ส่ำ 6 โลครับ เหง้านี่ 6 โลครับ ถ้าเฮาเฮ็ดได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เหง้าละ 6 โล อายุ 6 เดือนครับ ถ้าแม่นอายุฮอด 10 เดือน ผมคิดว่าน่าจิประมาณ 10 ขึ้นอยู่แล้วเหง้านี่ สำหรับแขกดำครับ ผมว่า 10 โลถึงครับพี่น้องครับ เนาะ 10 โลนี่ถึงแท้ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ได้ 6 โลเสียครับพี่น้องครับ ป๊าด อายุแค่เท่าไหร่เองเนี่ย 6 เดือนเองครับพี่น้องครับ ดูแลด้วยงบ 550 บาทต่อไร่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมก็ นี่แหละ ผมมาเอาสายพันธุ์เนี่ย สายพันธุ์นี่ไปแพร่ สิเอาไปปลูกในนาครับพี่น้องครับ เพราะว่าในนามันปลูกระยะสั้นนะครับ ผมก็เลยมาเลือกเอาแขกดำเนี่ย แขกดำออกไปนะครับ ไปปลูกในนา เพราะว่ามันอายุระยะสั้นนะครับ แล้วก็ว่าจิไปหา 89 ไปใส่กันอีก 89 นะ พันธุ์ 89 นะครับ เดี๋ยวก็เบิ่ง ผมกำลังสิคัดสรรเบิ่งก่อนว่าพันธุ์มันสิพอบ่พอเนาะ ว่าสิเอาอันใดไปปลูกนะครับ ผมก็มีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์ตอนนี้นะครับ ก็คืออยู่ในใจตอนนี้ที่สิเอาไปปลูกตอนนี้นะครับ ปลูกใหม่เนี่ยคือ 89 มะ แล้วก็แขกดำ แล้วก็เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์ มีอยู่สามพันธุ์ของผมอยู่ตอนนี้ คือบ่ต้องไปซื้อนะครับ บ่ต้องซื้อเขานะครับ เอาครับ ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยนะครับ มัน 6 เดือนนะครับ 6 เดือน อายุ 6 เดือนเป๊ะเลยเต็ม แล้วก็ดูแลประมาณนี้ได้ นี่ครับ ได้ 6 โลต่อเหง้านะครับ อายุ 6 เดือนนะครับ อายุ 6 เดือนครับพี่น้องครับ 6 โลต่อเหง้า โอ้ 6 โลต่อเหง้า มันได้ หลาย มันได้หลายตันต่อไร่เลยนะครับ ถ้าแม่นเฮ็ดได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขากะไว้ประมาณ เอาแบบง่ายๆ ก็คือ 6 โลเนี่ยต่อเหง้าเนี่ย ตีไป เอาตีไปในไร่หนึ่งนี่ตีแค่ 1,000 ท่อนเนาะ ระยะ 90 เซนกับอันนั้นน่ะมัน 1,000 กว่าอยู่แล้ว มัน 1,000 กว่า แต่ว่าอันนี้เขาตีไป 1,000 ก็ 600 ก็ 6,000 กิโลนะครับ 1,000 ท่อนต่อไร่เนี่ยก็ 6,000 กิโล ก็ 6 ตันต่อไร่ก็ถือว่า โอ้โห 6 ตันต่อไร่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ ถือว่าเยี่ยมแล้ว ได้ 6 ตันต่อไร่นี่ ได้ด้วยงบประมาณ 550 บาทนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเหง้าของเกษตรศาสตร์นะครับ อีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อีกคลิปหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นแขกดำนะครับผม แขกดำ แล้วก็ฝากพี่น้องลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ แขกดำในดินทรายนะครับ ดินทรายล้วนๆ เลย ดินยังเปียกอยู่ เพราะว่าผมไถ ผมกู้แล้วผมจะฟ้าวปลูกเลยนะครับ ครับผม คันเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับพี่น้องครับ นะครับ สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ครับผม จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์มานะครับ มีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนคลิปนี้จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม